สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำบอทแสดงคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แสดงจำนวนสมาชิกนะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือการเชิญนะครับบอทตัวนี้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เชิญเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้จำชื่อไว้ดี หลังจากนั้นนะครับกด slash คำสั่งส่วนมากจะเป็น slash นะครับของพวกบอทแล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีคำว่า setup setting เหมือนเดิม อันนี้ก็เลือกเลยครับว่าเราอยากได้เป็นอะไร volume พวกแชทพวกนี้ ผมปกตินะฮะจะเป็นตัวนี้ที่ใช้นะครับ มันจะสร้างมาให้เรานะครับ อันนี้บอกง่ายๆว่าแบบอันนี้คือทั้งหมดของในดิสเรามีจำนวนเท่านี้ อันนี้คนที่อยู่ในดิสเราก็คือตัวผมนั่นเอง คืออันนี้คือบอทนะครับ วิธีของผมนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็คือการลบสองช่องนี้ไปเลย เพราะผมจะรวมกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แชร์หน้าจอ อ่ะ สามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ Member นะครับ ที่มันบอก Member ไอตัวเนี้ยคือเราไม่ต้องมายุ่งกับมัน เรา slash ไว้เลย เปลี่ยนให้ปึ๊บ เราก็เปลี่ยนไปปึ๊บ ประมาณนี้ มันจะได้ประมาณนี้ มันก็จะนับเลขให้เรา แล้วเราไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆสั้นๆเลย วิธีการ setting ห้องนะครับ ถามว่าจะลบทำยังไง จะทำติดตั้งใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ setting setup restart ก่อนปึ๊บ มันจะดึงมาให้เรา restart แล้วก็ restart ปั๊บรูปแท็ก สไตล์รอบก็คือตอนนี้มันบอกให้เรารอนี่เองแต่ว่าเรา เราก็ต้องรอมันแหละอ่ะ เรียบร้อย ใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือตัว restart ล่าง เรา reset แล้วปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือ setting แล้วก็ volume อ่ะ อันนี้ volume ครับ มันจะได้แตกต่างกันนะ เราสามารถตัวนี้ผมไม่มี emoji นะครับ เล่นในคอม copy มานะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนในตัวนี้ มันจะมีขีดอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราลบ แต่มันจะบอกจำนวนช้านะครับ มันไม่ได้บอกแบบเรียลไทม์ เหมือนว่าคนเข้าปุ๊บ แล้วมันจะได้ทันทีนะครับ มันจะบอกแบบเรียลไทม์ช้าๆสั้นๆนะครับ ส่วนมากในดิสใหญ่ๆจะใช้กัน อันนี้ดิสสำรองผมก็ใช้เหมือนกัน อันนี้ฮอกบอร์ดก็ใช้เหมือนกันครับ นี่ครับวิธีการตั้งค่าง่ายๆแค่นี้เองครับ ลองเอาไว้ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบครับผมครับ